ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JorZaaa ครับ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้คือ I Saw the Devil หนังเกาหลีปี สองพันสิบ ก่อนจะไปรับชมฟังคำเตือนก่อนนะครับว่าเนื้อหามีความรุนแรงมาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงไปฟังสปอยได้เลยครับ เรื่องเริ่มกันที่แฟนของพระเอก รถของเธอจอดเสียอยู่ในที่เปลี่ยววันหิมะตก ระหว่างที่รอรถลากนั้น เธอก็คุยกับพระเอกซูฮันฆ่าเวลา แล้วก็มีชายคนหนึ่งจอดรถเดินเข้ามาหาเธอบอกว่าจะดูยางรถที่รั่วให้ แต่เธอก็ไม่ค่อยวางใจครับที่เปลี่ยวๆกับคนแปลกหน้า ด้านซูฮันนั้นเขาทำงานเป็นสายลับและกำลังติดงานอยู่ก็เลยต้องวางสายไป แต่ก็บอกให้ภรรยาเนี่ยระวังตัวเองให้ดี ชายคนนั้นหลังจากไปดูยางมากลับมาอีกรอบบอกว่าคุณยางจมมิดเลย แต่เธอบอกเขาว่าไม่เป็นไรเธอรอรถลากดีกว่า ชายคนนั้นก็เลยเดินกลับรถไป เธอนั่งนั่งส่องรถของชายคนนั้นอยู่แป๊บนึง แล้วไอ้คนนั้นก็โผล่มาพร้อมค้อนเอามาทุบกระจกรถแตกและเปิดประตูเข้ามาได้ เขาเข้ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็โจมตีเธอทันทีเอาค้อนฟาดเข้าที่หัว แล้วภาพก็ตัดไป มาอีกทีเราเห็นว่าเธออยู่ในถุงพลาสติก แต่เธอนั้นยังไม่ตายครับ ฟื้นมาแบบอ่อนแรงมากๆ คองชุนคนร้ายเขาล่ามเธอไว้กับเสาและคว้ามีดเตรียมเอามาชำแหละเธอ แฟนพระเอกก็ขอให้เขาไว้ชีวิตเธอครับ เพราะเธอเนี่ยกำลังท้องอยู่ แต่คองชุนนั้นไม่สนใจเอามีดจามเข้าไปแล้วภาพก็ตัดไปของจริง วันถัดมาก็มีเด็กๆไปเจอบางส่วนของร่างกายแฟนพระเอกในถุงสีดำขณะกำลังเดินเล่นอยู่ ตำรวจก็มาเลยครับ มาตามหาร่างส่วนที่เหลือ และก็พบหัวของเธออยู่ในแม่น้ำ สร้างความเสียใจให้ซูฮันกับพ่อตาที่เคยเป็นหัวหน้าตำรวจเป็นอย่างมาก ซูฮันก็สัญญาต่อหน้าหลุมศพภรรยาว่าเขาจะต้องทำให้คนที่ทำแบบนี้กับเธอต้องเจ็บมากกว่าเป็นพันเป็นหมื่นเท่า หลังจากเหตุการณ์นั้นหัวหน้าของพระเอกก็ให้เขาหยุดลาพักผ่อนไปรักษาแผลใจเป็นเวลาสองอาทิตย์ แต่แน่นอนครับความแค้นที่อัดแน่นอยู่เต็มอกมันต้องชำระ เพื่อนร่วมงานของพระเอกเอาของมาให้เขาครับเป็นเครื่องดักฟังพร้อม จี พี เอส เพื่อให้ซูฮันเนี่ยเอาไปใช้ตามแก้แค้นไอ้คนที่มาทำกับเมียของเขา และพ่อตาของเขาใช้เส้นสายที่มีได้ลิสต์ผู้ต้องสงสัยสี่คนของตำรวจมา เป็นผู้ต้องสงสัยที่มีกรณีคล้ายกันมาก่อน หลังจากได้ข้อมูลซูฮันก็ขอตัวลาพ่อตาออกมา ในขณะที่น้องเมียก็สังเกตเห็นรูปคนร้ายที่พ่อให้กับพี่เขยไป ตรงนี้หนังเหมือนจะสื่อว่าน้องสะใภ้ก็เป็นห่วงพระเอกมากๆเช่นกัน ซูฮันครับด้วยความที่ทำงานเป็นสายลับอยู่แล้ว เขาก็หาตัวผู้ต้องสงสัยได้ไม่ยาก ผู้ต้องสงสัยคนแรก ซูฮันมาหาเขาตอนกำลังดูหนังโป๊และเล่นว่าวอยู่ คอมดับตอนน้ำแตกพอดี แหม่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับ หันมาเจอพระเอกก็โดนยำตีนครับ ซูฮันจับตัวมันมัดไว้และถามถึงเหตุการณ์ของเมียตัวเองว่าจำได้หรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่รู้เรื่องครับ แต่ซูฮันไม่ได้หยุดแค่นั้น เดินออกไปหยิบประแจมาทุบเข้าที่กล่องดวงใจเข้าไปสองป้าบ ซูฮันมาขับรถตามผู้ต้องสงสัยคนที่สองที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ ขับรถชนท้ายเข้าให้ ลงมาก็โดนตีนซูฮันต่อ แต่ก็ยังไม่ใช่ไอ้ฆาตกรคนนั้นอยู่ดีครับ แต่คนถัดไปที่พระเอกเตรียมจะไปหา ใช่ละครับ ตัดมาที่หญิงสาวคนหนึ่งยืนรอรถประจำทางในที่เปลี่ยวตอนกลางคืนและไอ้ฆาตกรโรคจิตคยองชุนก็ขับรถผ่านมาและบอกเธอว่าไม่มีรถประจำทางมาแถวนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปส่งตอนแรกผู้หญิงก็ไม่ไปครับแต่มันตื้อไปไม่ไกลนี่ไม่เป็นไรหรอกด้วยความที่บรรยากาศก็ดึกแล้วอากาศก็หนาวเธอก็เลยลองเสี่ยงดูนั่งมาสักพักท่าทางมันเปลี่ยนไปครับดูโรคจิตโคตรคยองชุนล้วงไปควานหาอาวุธหลังรถแล้วมันก็เอาท่อเหล็กกระหน่ำฟาดเข้าไปที่ศีรษะของเธอจนสลบไปตัดภาพมาอีกทีเหยื่อสาวรายนี้หายใจโรยรินสภาพเปลือยไอ้ฆาตกรโรคจิตก็ปล่อยกิโยตินตัดคอเธอขาดสะบั้น ซูฮันนั้นมาตามหาผู้ต้องสงสัยคนที่สามเขาเข้ามาที่บ้านก็เจอแต่พ่อแม่ของคองชุนคือพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วซูฮันปลอมเป็นคนที่ดูแลเรื่องประกันของคยองชุนเข้ามาถามถึงเบาะแสต่างๆเราได้รู้จากตรงนี้ว่าคยองชุนนั้นทิ้งลูกชายตัวเองไว้ให้พ่อแม่เลี้ยงนานแล้วเมื่อซูฮันให้แม่ของเขาดูรูปของลูกตัวเองเธอกลับประหลาดใจว่าถ่ายรูปเร็วๆนี้หรอดูน่ากลัวมากสื่อให้เห็นถึงความเปลี่ยนไปของลูกตัวเองที่เหมือนมีปีศาจอยู่ในตัวทำเรื่องชั่วร้ายได้อย่างหน้าตาเฉยพระเอกไปถามที่อยู่จากลูกชายของคยองชุนและตามสืบมาจนถึงที่กบดานของไอ้ฆาตกรคนนี้เข้ามาก็ค้นดูตู้เก็บของต่างๆก็พบกระเป๋าของหญิงสาวเป็นจำนวนมากรวมถึงยกทรงด้วยชัดเลยครับไอ้คองชุนนี่แหละคนที่เขาตามหาเขาเดินไปดูโรงชำแหละด้านหลังได้เจอแหวนของแฟนตัวเองตกอยู่พระเอกก็สะเทือนใจร้องไห้ออกมาแต่เขาก็พบเป้าหมายของเขาแล้วตัดมาที่คองชุนที่มารับงานส่งเด็กนักเรียนสาวกลับบ้านด้วยรถสีเหลืองแต่ตรงนี้ครับหนังให้เห็นว่ารถคันนั้นได้ถูกติดเครื่องติดตามเข้าไปแล้วจากฝีมือของพระเอกที่รู้ตัวฆาตกรแล้วนั่นเองคยองชุนไปส่งเด็กมาจนเหลือเหยื่อคนสุดท้ายที่หลับอยู่เขาพาเธอไปที่แปลงปลูกต้นไม้ครับและขุดหลุมมัดเธอไว้คยองชุนเริ่มเปิดกระโปรงของเธอดูเด็กนักเรียนสาวก็กลัวมากคือจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ฆาตกรโรคจิตนี้ไม่ได้แค่ฆ่าชำแหละสาวอย่างเดียวครับมันยังข่มขืนเหยื่อก่อนด้วยใจหยาบมากๆมันก็พยายามจะข่มขืนเด็กคนนี้ครับเด็กก็ได้แต่กรีดร้องแต่หลบหน่อยครับพระเอกมาพระเอกเรียกคยองชุนคยองชุนนั้นก็หยุดภารกิจเดินออกมาดูก่อนว่าเสียงใครวะเปิดมาเจอพระเอกยืนอย่างเข้มคยองชุนแปลกใจครับเขาเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยคือตำรวจแต่ทำไมมาคนเดียวพระเอกไม่ตอบอะไรเขามาพร้อมความแค้นอยู่เต็มอกคยองชุนเปิดก่อนครับเขาวิ่งโถมเข้าไปพร้อมเคียวแต่โดนตบยับบังอาจมาหนึ่งหนึ่งช่างไม่เจียมตัวพอรู้ตัวว่าสู้ไม่ไหวก็วิ่งหนีแต่ไม่พ้นครับพระเอกรัดมันไว้ด้วยพลาสติกให้ขาดอากาศหายใจแต่ยังดิ้นสู้พระเอกก็เลยจับหัวคองชุนฟาดกับหินและด้วยความแค้นครับเขาหยิบหินขึ้นมาเตรียมจะซัดให้ตายคาที่แต่สติยังอยู่ครับมันต้องเจ็บมากกว่านี้หมื่นเท่าคองชุนนั้นนอนหมดสติอยู่พระเอกก็เอาไมค์พร้อม จี พี เอส ยัดเข้าปากให้มันกินเข้าไป และก่อนจากก็เอามือมันกระทืบเข้ากับหินจนหักคยองชุนฟื้นขึ้นมาพบเงินจำนวนหนึ่งที่พระเอกทิ้งไว้เขาก็งงครับว่าอะไรของแม่งวะก่อนเดินทางกลับก็พกมีดไปเล่มหนึ่งด้วยและจอดรถทิ้งไว้เพราะรู้ว่าตำรวจเนี่ยรู้เรื่องนี้แล้วเขาโบกมือเรียกแท็กซี่แต่ขึ้นมากลับเจอว่ามีผู้ชายอีกคนอยู่ข้างหลังด้วยก็คือโดนเองบ้างแล้วที่เปลี่ยวๆเตรียมตัวโดนได้เลยขับมาสักพักคยองชุนรู้ตัวครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะโดนอะไรเขาก็เปิดก่อนอีกแล้วครับควักมีดมาเสียบยับทั้งคนขับและคนนั่งข้างหลังแทงรัวๆจนรถตกข้างทางรอดมาได้และเปิดกล่องได้ skin มาหนึ่งชุดหลังจากนั้นเขาเอาเงินที่ได้มามารักษาแขนกับหมอแก่ๆที่คลินิกแห่งหนึ่งตอนจ่ายเงินก็ได้เหยื่อคนใหม่ครับพยาบาลเก็บเงินนั่นเองเขามาป้อล้อเธอสายตาดูโคตรโรคจิตและเธอก็ส่งใบสั่งยามาให้แต่คองชุนนั้นโยนใบสั่งยาทิ้งและเดินออกจากร้านไป หลังจากนั้นพยาบาลก็เดินผ่านประตูเข้ามาในห้องห้องหนึ่งในคลินิกปรากฏว่าคยองชุนอยู่ในนั้นนั่งดักรออยู่เขากดล็อกประตูและบอกให้เธอถอดเสื้อพยาบาลสาวซึ่งกลัวมากก็ทำตามคำสั่งค่อยๆถอดทีละชิ้นและร้องขอว่าอย่าฆ่าเธอเลยพระเอกที่ดักฟังเสียงอยู่นอกร้านรอจนได้จังหวะก็ออกจากรถเข้ามาช่วยพยาบาลสาวขณะที่คยองชุนกำลังขืนใจเธอพระเอกเปิดประตูเข้ามาเอาที่ดับเพลิงฟาดเข้าให้สู้กันหนึ่งหนึ่งคยองชุนก็โดนตบเกรียนแตกอีกแล้วเขาคว้ามีดหมอมาแล้วแทงซูฮันแต่ซูฮันนั้นใช้มือจับมีดเอาไว้ความแค้นมันสุมอยู่เต็มอกครับความเจ็บเป็นเรื่องรองคยองชุนโดนยำตีนสักพักพยาบาลสาวก็ได้จังหวะหนีแต่ซูฮันบอกให้เธออยู่ก่อนครับเขาต้องการให้เธอช่วยซูฮันคว้าขาของคยองชุนมาบอกให้พยาบาลหลับตาและปิดหูไว้ด้วยเขาใช้มีดเจาะเข้าไปที่เอ็นร้อยหวายคองชุนร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วพระเอกก็ตัดเอ็นร้อยหวายทิ้งตัดภาพมาคองชุนโดนนำตัวมาทิ้งไว้ที่ที่หนึ่งและขาเขาได้ถูกรักษาปฐมพยาบาลเรียบร้อยคยองชุนขับรถออกมาได้เนื่องจากขาที่ถูกปฐมพยาบาลมัดไว้แน่นหนาแล้วแม้ว่าจะโดนตัดเอ็นร้อยหวายไปแล้วก็ตามเขาขับรถไปหาเพื่อนของเขาคนหนึ่งขณะที่พ่อตาโทรหาพระเอกมาเตือนว่าให้พอแค่นี้ดีกว่าแต่ซูฮันนั้นไม่ตอบอะไรซึ่งพ่อตาก็เข้าใจว่าเขายังคงแค้นมากเลยบอกว่าเขาเข้าใจและขอวางสายแต่น้องเมียไม่ยอมให้วางครับเธอขอคุยด้วยและบอกให้ซูฮันหยุดเพราะถึงทำไปก็ไม่ได้พี่สาวกลับมาตรงนี้บอกได้ว่าน้องเมียเนี่ยอาจจะแอบชอบพี่เขยนิดๆครับและซูฮันก็วางสายไปและสะกดรอยตามไอ้ฆาตกรนั้นต่อคยองชุนนั้นมาหาเพื่อนและกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยเพื่อนเขานั้นอาศัยอยู่กับแฟนคยองชุนก็เล่าให้เพื่อนฟังเรื่องที่โดนตามล่าเพื่อนเขาวิเคราะห์ว่าพระเอกเนี่ยต้องเป็นแฟนของเหยื่อคนใดคนหนึ่งแน่ๆและเพื่อนเขาก็ไปทำธุระของเขาทิ้งแฟนล้างจานอยู่กับคยองชุนสองคนก็เสร็จโจรดีครับคยองชุนขืนใจเธอเธอขัดขืนไม่นานก็สมยอมครับเพื่อนก็ได้ยินเสียงนะครับแต่ไม่ได้ว่าอะไรคุณพระต้องโรคจิตเบอร์ไหน เพื่อนเขามาลากตัวสาวที่จับขังไว้ในบ้านออกมา เธอคือเจ้าของบ้านนี้นั่นเอง คือเพื่อนแม่งก็ดูโรคจิตเช่นเดียวกันครับ ไม่รู้ว่ามีแฟนได้ยังไง เขาเตรียมจะชำแหละเจ้าของบ้าน และซูฮันก็เข้ามาช่วยพอดี ซัดกับไอ้เพื่อนโรคจิตคนนี้ เอาไขควงปักเข้าที่มือ ด้านคยองชุนที่หลับอยู่ได้ยินเสียงก็คว้าปืนออกมาช่วยเพื่อน ขณะที่พระเอกกำลังจะแก้แค้นให้สาวเจ้าของบ้าน กำลังจะสับมือมัน คยองชุนก็โผล่เข้ามาและยิงปืนใส่พระเอก ยังไม่โดนครับ ซูฮันเจอปืนก็สู้ไม่ไหวครับ หนีไปตั้งหลักก่อน ปีนขึ้นไปที่ชั้นสอง ส่วนคยองชุนนั้นรีบไปช่วยเพื่อนออกมาจากที่โดนมัดไว้ ซูฮันคว้าอาวุธมาได้ ค่อยๆย่องออกมา ฟัดกับเพื่อนของคยองชุนก่อน เพื่อนสู้สายลับไม่ไหว โดนกระหน่ำฟาดหัวจนสลบไป คยองชุนที่ถือปืนมา ก็เดินมาเหยียบเข็มหมุดที่พระเอกโรยไว้ที่พื้น ทำให้ซูฮันได้จังหวะเข้าไปซัดฟาดไม่ยั้งฟาดจนไม้หักและคยองชุนก็สลบไป หลังจากนั้นตำรวจก็มาที่บ้านหลังนั้นพร้อมกับจับตัวเพื่อนคองชุนและแฟน ส่วนพระเอกนั้นมาปฐมพยาบาลและพาคองชุนมารักษาด้วย เพราะเขาไม่ยอมจบแค่นั้นครับ ระหว่างที่คุยกับเพื่อน เพื่อนก็ดันหลุดพูดกับซูฮันเรื่อง จี พี เอส ที่อยู่ในตัวคองชุน ซึ่งไอ้คองชุนที่แกล้งหลับอยู่ก็ได้ยินครับ ทำให้เขารู้ว่าเขาโดนไล่ตามได้ยังไง พระเอกยังมีพูดถึงจูยอนภรรยาอีกด้วย ซึ่งคองชุนก็ได้ยินอีก คองชุนโดนพามาทิ้งไว้ที่อุโมงค์แห่งหนึ่ง เขารู้แล้วครับว่าตัวเองโดนติดตามได้ยังไงก็สะใจมาก เลยพูดกับซูฮันผ่านไมค์ว่าเขารู้แล้วว่าซูฮันเป็นใคร จากที่ซูฮันเนี่ยพูดถึงจางจูยอนเมียตัวเองนั่นเอง เขาจำเธอได้จากแหวนที่ซูฮันใส่และก็เมียของซูฮันใส่ คองชุนยังบอกอีกว่ามึงพลาดแล้วที่ไม่ฆ่ากูตอนมีโอกาส เดี๋ยวรู้กัน รู้ไหมว่าก่อนที่จะฆ่าเธอ เธอบอกว่าเธอกำลังท้องด้วย พระเอกได้ยินก็อึ้งไปครับ เขาเพิ่งรู้ ดังนั้นเขาก็รีบออกไปตามล่าคองชุนอีกครั้งด้วยความแค้น ส่วนคองชุนนั้นไปร้านขายยาครับ มาหายาทาย แล้วก็ได้ขี้และเอา จี พี เอส ออกมา มีแท็กซี่เข้ามาพอดีก็โดนคองชุนอัดยับ แล้วก็ขโมยรถแท็กซี่และขับหนีออกไป ซูฮันมาตาม จี พี เอส ก็ไม่เจอคองชุนละครับ เขาก็เลยมาหาเพื่อนคองชุนที่โรงพยาบาลซึ่งกำลังนอนรักษาตัวอยู่ ก็โดนโบกหัวทิ่ม ถามว่ารู้ไหมว่าเพื่อนมึงจะไปไหน เพื่อนบอกผู้หญิงในครอบครัวแกไง แล้วหลังจากนั้นถ้าเขามอบตัวมันก็จบ แต่ผู้หญิงก็คงจะไม่รู้สึกแย่มาก มันจะให้ความสุขกับเหยื่อก่อนที่จะฆ่าให้ตาย แล้วเพื่อนมันก็หัวเราะเยาะพระเอกครับ แต่พระเอกไม่ขำ มึงตลกนักใช่ไหม จับแม่งแหกปากเลย มึงจะได้ยิ้มเป็นครั้งสุดท้ายแน่ แล้วซูฮันก็รีบไปที่เมืองที่พ่อตาและน้องสะใภ้อยู่ทันที ระหว่างที่ไปนั้นโทรหาพ่อตา แต่พ่อตายังไม่ทันรับ คองชุนก็มาถึงบ้านพอดี แน่นอนครับ คองชุนนั้นจัดการกับพ่อตา เอาดัมเบลทุบหัวรัวๆ และเคราะห์ก็มาเยือนน้องสะใภ้ที่เพิ่งกลับบ้านมาพอดี เธอเดินเข้ามาที่บ้านแล้วก็โดนคองชุนรวบตัวไป ตัดภาพมาอีกทีครับตำรวจอยู่เต็มหน้าบ้านของพ่อตาแล้วพระเอกเข้าไปดูและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพ่อตาเขาโดนอัดยับแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่น้องสะใภ้นั้นไม่น่ารอดครับตำรวจพบเธอโดนมัดนอนแน่นิ่งอยู่ริมถนนคองชุนโทรมาหาหัวหน้าตำรวจแล้วขอคุยกับพระเอกเขาบอกกับพระเอกว่าเป็นไงล่ะมาตามล่ากูคิดว่าใครจะชนะเราวะ และเขานั้นกำลังจะไปมอบตัวกับตำรวจครับซึ่งถ้ามอบตัวได้เนี่ยพระเอกก็เกมเพราะคนร้ายเนี่ยก็แค่ติดคุกไม่โดนทรมานใดๆพระเอกก็จะอดล้างแค้นทันทีคองชุนมายืนใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์บ่งบอกถึงสิ่งที่เขาทำกับน้องสะใภ้มายืนยกมือมอบตัวอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจโดยที่ตำรวจเนี่ยก็สังเกตการอยู่รอบๆแต่พระเอกไม่ยอมให้ทำแบบนั้นครับเขาถอยรถทำให้ประตูรถหักและเหยียบมิดมาคว้าตัวคองชุนขึ้นรถไปขณะที่ตำรวจที่วิ่งเข้ามาเพื่อจับตัวคองชุนก็ตามไม่ทันละครับหลังจากนั้นพระเอกพาคองชุนมามัดไว้ที่ที่เป็นที่ชำแหละสาวๆของเขาพระเอกบอกกับคองชุนว่าเขาพลาดเองและจากนี้ไปมันจะไม่ง่ายสำหรับมึงแล้วเอาบุหรี่จี้หัวคองชุนคองชุนร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วบอกด้วยความโมโหว่าให้ฆ่ากูเลยฆ่ากูสิวะพูดยังไม่ทันจบพระเอกก็เอาไขควงแทงทะลุปากมันเขาบอกรอก่อนถ้าเกิดจะฆ่าเนี่ยกูฆ่ามานานแล้วกูอยากให้มึงตายเมื่อมึงเจ็บปวดถึงที่สุดแล้วก็ดึงไขควงออกมาคองชุนครับเริ่มบอกว่าไว้ชีวิตผมด้วยร้องซ้ำๆขอให้ไว้ชีวิตผมโดนมามากแล้วแล้วร้องไห้ออกมาพระเอกก็ถามว่ากลัวแล้วใช่ไหมเข้าใจถึงสิ่งที่ทำลงไปไหมร้องไห้สักพักคองชุนก็เงยหน้าขึ้นมาสายตาเย็นชาแล้วบอกว่ามึงเล่นกับกูมาพอใจยังมึงแพ้แล้ววะมึงคิดว่ามึงเล่นเกมมาจนถึงตอนนี้แต่กูไม่รู้จักความเจ็บปวดกลัวเหรอก็ไม่รู้จักเหมือนกันแล้วก็ยิ้มหัวเราะเยาะพระเอกกลายเป็นว่าเขาไม่ได้สำนึกผิดอะไรทั้งนั้นซูฮันนั้นเสียใจน้ำตาไหลออกมาแล้วบอกว่ากูจะทำให้มึงเจ็บปวดแม้ว่ามึงจะตายไปแล้วก็ตาม แผนล้างแค้นครั้งสุดท้ายของเขาครับซูฮันให้คองชุนคาบเชือกไว้เชือกผูกกับประตูซึ่งถ้าเกิดมีคนเปิดประตูกิโยตินก็จะตกลงมาหั่นคอเขาขาดทันทีแล้วพระเอกก็เดินกลับออกไปขณะเดียวกับที่พ่อแม่และลูกของคองชุนนั้นนั่งแท็กซี่มาหาเขาคองชุนที่คาบเชือกไว้ก็โวยวายบอกพระเอกที่ทิ้งไมค์ไว้อยู่ว่ากูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นโว้ยและก็หัวเราะเยาะพระเอกที่กำลังฟังอยู่แต่ด้านครอบครัวของคองชุนลูกก็เรียกหาพ่อครับคองชุนที่ได้ยินก็ช็อกเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครอบครัวพอรู้ว่าคองชุนอยู่ในนั้นก็พยายามจะเปิดประตูเข้าไปหาคองชุนร้องอย่างหมดหวังว่าอย่าเปิดประตูมาให้กลับไปซะและกัดดึงเชือกไว้พยายามไม่ให้เปิดประตูได้อีกฝั่งเป็นแม่ที่พยายามดึงเปิดประตูเพื่อมาหาลูกชายคองชุนกัดไว้ต้านแรงดึงจนฟันแทบหลุดแต่แรงกัดจะไปเอาอยู่ได้ยังไงแม่เปิดประตูเข้ามาและกิโยตินก็ตัดหัวเขากระเด็นตกไปอยู่ต่อหน้าพ่อแม่และลูก โดยที่พระเอกฟังอยู่ทั้งหมดซูฮันบรรลุเป้าหมายที่จะทำให้คองชุนเจ็บปวดแม้ว่ามันจะตายไปแล้วแต่เขาเดินร้องไห้ด้วยหน้าตาที่ดูคล้ายกับหัวเราะออกมาการแก้แค้นครั้งนี้สร้างความสะใจแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำให้เขาหายเจ็บปวดเลย จบครับผมโอเคครับพูดคุยกันได้ว่าคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดสับไข่ให้ด้วยนะครับ